ชุมชนท่าพระจันทร์มีเพียงท่าเรือโดยสารข้ามฟาก ระหว่างพระปิ่นเกล้า ท่าสิริราช และท่าพรานนก ที่ไม่ดำเนินกิจการท่องเที่ยวทางน้ำเช่นท่าช้าง จึงไม่คึกคักด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่มีสีสันน่าเที่ยวชมและชิม ด้วยเป็นแหล่งอาหารการกินที่หลากหลาย ทั้งของทานเล่น ทั้งร้านอร่อยขึ้นชื่อมากมายกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า อาทิโรตีมัตตบะ มะขามหวานตลอดปี ขนมปังกรอบ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด คนส่วนใหญ่เมื่อนึกถึงท่าพระจันทร์ ก็จะนึกถึงอาหารคาวหวานที่มีให้เลือกรับประทานตั้งแต่เช้ากระทั่งยามค่ำคืน เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของชุมชนท่าพระจันทร์ คือการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมบ้านเรือนแบบไทยผสมยุโรป อันเป็นเอกลักษณ์ของเขตพระนครไว้ เช่นอาคารบริเวณตรอกมหาธาตุ และซอยกลางที่สวยงาม แสดงความเป็นชุมชนโบราณที่ค่อนข้างสมบูรณ์ กรุงศรี รวมสืบสานความเป็นไทย